ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับแม็กกรทัศน์ครับ
สวัสดีครับ นัทณัฐสิทธิ์ครับผม
อ๋อวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
บวงสรวง
ผมก็วันนี้บวงสรวง
อืม
ZOMVIVOR เนอะมหาลัยคลั่งนะครับผมก็เหมือนเป็นวันแรกนะครับ เปิดเลิกเนอะในการเริ่มต้นของซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมก็ใกล้จะถ่ายทำเต็มทีแล้วนะครับพวกเราก็เตรียมตัวกันมาสักพักหนึ่งแล้วด้วยครับผมก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับ
ใช่ครับ
สนุกแน่นอนครับผม
ครับก็เป็นฤกษ์ยามงามดีสำหรับการบวงสรวงซีรีส์เรื่องใหม่ของพวกเรานะครับผม
ครับ
อืม
น้องนัดวิ่งไหวไหมคะ
อุ้ยน้องนัท
เอ้ยถามเหมือนกันเลย
อ๋อหลายๆคนเป็นห่วงน้องนัดวิ่งแล้วตอนนี้
ครับ
บอกเลยว่าสบายมากครับผมเพราะว่าตอนเวิร์กช็อปเราได้เน้นในเรื่องของ
ภาพ
movement ที่ค่อนข้างเยอะเลยครับผมทุกคนจะได้เห็นน้องนัทวิ่งวิ่ง
ครับ
เออ
แล้วก็ล้มด้วยแน่นอน
ล้มด้วยล้มในเรื่องจริงหรือว่าล้มแกล้งล้ม
ครับ
อ๋อล้มล้มในเรื่องจริงครับแต่ว่าล้มแบบเท่ๆครับผม
อ่า
แต่ไม่ต้องกลัวนะทุกคนถ้าน้องนัทล้มเดี๋ยวแม็กจะไปอุ้มเองครับ
เออ
ถ้าวิ่งไม่ไหวก็ให้ขี่คอ
เออสรุปพี่แม็กโดนกัดข
สรุป
ครับผมก็กัดน้องนัทต่อเลย
า
พี่แม็กไม่
<laughs> ครับผม
เอานั้นไม่เป็นซอมบี้
โอเคครับ
ครับผม
เออแล้วตัวพี่แม็กเตรียมพร้อมยังไงบ้างกับการ
ครับ
วิ่งหนีซอมบี้ในเรื่องนี้
อืม
ก็จริงๆก็มีการเตรียมพร้อมหลายๆอย่างเนอะแบบท่าที่ทำให้มันไม่บาดเจ็บในการถ่ายทำอะไรอย่างนี้ครับผมก็เราก็เตรียมพร้อมเตรียมตัวกันมาในทุกๆคนเลยก็ เพื่อให้ออกมาได้สมจริงแล้วก็ดูออกมาได้ดีที่สุดในอย่างนี้ครับ
หรือพี่แม็กจะเป็นล้มยังไงให้หล่อ
ใช่ใช่ ล้มยังไงให้หรอ
อืม
ล้มไปเสยผมไปอย่างเงี้ยครับผมล้มไปผมก็อยากกระดิกครับอ้อ
ว้า
มันก็ไม่ได้อย่างนี้ไม่ใช่ครับผม
ส่วนน้องนัทล้มยังไงให้น่ารัก
<laughs> ครับ
อืม นัทเหรอ นัท ล้มใส่พี่แม็กเลยกันครับให้พี่แม็กช่วยพยุง
โอ้โห กำลังจะบอกว่าล้มในอ้อมกอดพี่มา
เอออาจจะไม่ได้
ครับผม เอา
นะครับ
ครับ
ให้ผมเอาเป็นล้มเฉยๆแล้วกันเพราะว่าน่ารักอยู่แล้ว
เออ ยังไงพี่แม็กมีอะไรจะ
ไหนลองล้มมาสิ
อืม <laughs> ไอ้ล้มจริงเหรอ
โอเคครับผม
คือรอรับแล้วอ่ะชวนรอเป็น
อืม
ใช่
คนรอรับ
อืม
ครับผมตาซ้ายอาจจะมองทางครับตาขวามองนะตลอดเวลา
ว้า
เฮ้ยพี่แม็กนั่นอะไรครับเฮ้ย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 
ครับครับ
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
ไม่มีพลาดหรอกครับผม
อุ้ย อุ้ยดูแลอย่างดีจริงด้วย
อะไรนะครับ อ๋อถ้าล้มใส่ทำไงครับ
อ๋อ ผมเราต้องห้ามพี่แม็กล้มเพราะว่าถ้าพี่แม็กล้มเจ็บครับดูแลอยู่แล้วใช่
อ๋อ อุ้ยจะไหวไหมอ่ะ
เพราะว่าน้องนัทรับไม่ทันด้วย
ไหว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 
<laughs> ครับผมครับ
ผมฝึกมาแล้วครับ
โอเค
อะ
ครับ
กับเรื่องนี้ถ่ายทำมันอาจจะต้องถ่ายคาบเกี่ยวกับ
อ๋อได้ครับ
Two Worlds เนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
เราปรับจูนอะไรยังไงกันบ้าง
อืม
ก็
ปรับไม่ง่ายๆเลยครับเรื่องหนึ่งเป็นผีเรื่องหนึ่งเป็นคนครับผม
ครับ
ฮะ
ฮะเป็นแล้วเหรอ
หนูเป็นผีเหรอหนูเอาหนูเฉลยแล้วล่า
ไม่ผม
เฉลยเลยเฉลยเลยครับ
ไม่เฉลยผมพูดเล่นครับไม่
เออ
ผีนะ
ปรับกันได้หลายบาท
เออ
อืม
ก็มันก็ต้องอาจจะต้องจูนบทกันสักนิดนึง
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับจริงๆก็หมายถึงว่าก่อนที่เราจะถ่ายทำวันที่เราจะถ่ายทำเรื่องไหนเงี้ยครับเราก็จะมาเหมือนกับเราก็จะมาคุยกันก่อนแล้วก็จะมาแบบ
ใช่ครับผม
เข้า character จดไว้ก่อนว่าเออเนี่ยเราจะต้องพรุ่งนี้เราต้องเตรียมพร้อมกับอะไรบ้างต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับเพราะว่าจะได้ไม่จะได้แบบ
อืม
เข้าจู character ไม่หลงเรื่องอะไรเงี้ยครับผมใช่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 
ใช่ แล้วคือแบบใน breakdown เขาก็จะมีบอกอยู่แล้วแบบวันหนึ่งเราจะถ่ายซีนอะไรบ้างเนี่ยครับเราก็สามารถทำการบ้านกับบทได้เลยเข้าไปดูซีนที่จะถ่ายแล้วก็ดูแบบไทม์ไลน์ว่าซีนก่อนหน้านั้นกับซีนถัดไปเป็นยังไงบ้าง
ใช่ใช่ ครับ ฮะ
เพื่อที่เราจะได้เชื่อมโยงแบบจุดของเรื่องราวแล้วก็ความสัมพันธ์ที่มันถูกต้อง
นี่ครับผมแบบละเอียด
อุ้ยนี่ไงนักแสดง ที่ดีเอาปรบมือเร็วพี่แม็กเร็ว
ใช่ครับผมแบบละเอียด
ปรบมือให้น้อง
ถ้าได้คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่ครับ
ครับ นักแสดงทุกคน
100
101ไปเลยครับผมนี
โอ้ยเก่งมาก
นักแสดงทุกค่นเป็นอย่างนี้แหละครับ
เออ
ใช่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 ครับผม
ทำการบ้านอย่างนี้เลยครับ
เออตอนนี้ทัวร์ถ่ายไปถึงไหนละฮะ
ครับ
ครับผม Two Worlds ก็เพิ่งถ่ายไป2 คิว
โอ้ยตอนนี้ 2 คิวทูเลย
ใช่ครับ แล้วก็
ทูคิว
อีกหลายๆคิวก็กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้แล้วครับผมก็เตรียมตัวมาค่อนข้างดีพอสมควรนะครับแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆในการที่จะได้ไปถ่ายทำแบบในป่าในน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกสนุกมากครับ
อืม ได้ครับบอกเลยว่าใครที่คิดถึงความดุของพี่แม็กซ์นะครับผมทุกคนจะได้เห็นเต็มๆใน Two World แน่นอนครับ
ครับผมรอติดตามได้เลยครับ
ที่ไทย นะฮะ
ครับ
รู้สึกที่เรื่องนี้เราต้องมาเล่นกับพี่ๆผู้ใหญ่
ครับ ครับเรื่อง
อืม
แล้วครับผมใช่ครับเรื่องนี้นอกจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในดูมันดีนะครับผมก็จะมีศิลปินท่านอื่นท่านแบบรุ่นใหญ่มากๆมาร่วมแสดงด้วยครับผมก็
โอ้ใช่ฮะ
ค่อนข้างตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับเพราะว่า นักแสดงรุ่นใหญ่ก็จะมีประสบการณ์ที่มากมากมากครับผมเราก็เป็นเหมือนกับว่า เข้าไปได้เข้าไปเรียนรู้แล้วก็ได้เข้าไปแบบ ดูดซับทักษะต่างๆนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างก็ ครับผมก็จะเต็มตัวให้ดีครับผมจะได้ไม่จะได้เข้าไปแล้วจะได้รู้สึกว่า เรา เข้าไปในสายเดียวกันสูสีช่วยสู้กันได้ครับแบบว่าไม่ drop อะไรเงี้ยครับ เวิร์กช็อปอาจจะแบ่งเป็นกลุ่มๆครับผมก็จะแบ่งเป็นกลุ่มๆก็ยังไม่ได้เจอครับผมค่ะก็แต่ก็จะได้เจอกับเพื่อนๆสลับกันไปมาอย่างเงี้ยครับอยู่ที่คิวอะไรอย่างเงี้ย
นะครับผมก็ทั้งตื่นเต้นแล้วก็เตรียมตัวรับประสบการณ์ดีๆมากมายจากในกองถ่ายเลยครับ
ครับ ครับ
อืม
ครับฝากซีรีส์นะก็ฝาก ZOMVIVOR ด้วยนะครับมหาลัยคลั่งนะครับผมเรื่องนี้เป็นซีรีส์ซอมบี้เนอะของไทยนะครับผมเรื่องแบบเรื่องแรกๆเลยหรือว่าเรื่องแรกเลยนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ production จัดเต็มแน่นอนนะครับผมก็เรื่องบทนี่คือดีมากๆครับเพราะว่า
โหเราได้
การเขียนบทนี่คือแบบขัดเกลามานานพอสมควรครับจะเป็นบทที่กลมกล่อมแล้วก็สนุกแน่นอนนะครับผมอยากให้ทุกคนลองรอติดตามนะครับผม ZOMVIVOR มหาลัยคลั่งนะครับ
ได้ครับฝากด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะงั้นเจาะ Merry Christmas สวัสดีปีใหม่สักนาทีนึง
ได้ครับ
อืม
ครับผมก็ใกล้สิ้นปีแล้วนะครับผมก็ Merry Christmas นะครับผมก็วันคริสต์มาสนี้ขอให้มีความสุขมากๆเนอะแล้วก็ได้รับของขวัญ ชิ้นโตๆเลยนะครับผมก็ขอให้ ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมสุขภาพแข็งแรงนะแล้วก็ใกล้วันปีใหม่แล้วด้วย
ครับผมก็
ครับผมก็
ถือโอกาส Happy New Year ทุกคนไปด้วยเลยครับผมก็ขอให้ปีใหม่ปีหน้านี้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนเลยนะครับผมมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
ครับ ครับ ครับ
อะไรที่ไม่ดีเราก็เก็บมันไว้ในปีเก่าก่อนแล้วเราก็มาเริ่มต้นกับสิ่งดีๆในปีใหม่
ครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนเลยนะครับใครเดินทางไปเที่ยวก็ขอให้ปลอดภัยนะครับผมนะฮะ
ครับผม ครับผมใครที่ตั้งเป้าหมายอะไรไว้ในชีวิตขอให้ประสบความสำเร็จนะครับผม Happy New Year ครับ
ครับ
เฮ้ยน่ารักมา
ขอบคุณครับครับ ครับขอบคุณมากครับ
หนึ่งบทเพลงแล้ว
อ่ะ
Happy birthday
Happy birthday to
ปีใหม่ปีใหม่
to
Happy Birthday ทำไม
อ๋อ
Jingle Bell ไง Jingle Bell
Jingle bell jingle bell jingle bell
Jingle on the way
อ๋ออ๋อโอเค
oh
คนหนึ่ง Jingle Bell คนหนึ่ง Jingle Bell Rock
เออผิดกันหมด
อ๋อโอเคครับผม
ได้ ได้
ครับมาภาพนิ่งกัน
ครับ
ครับ
พี่เด็กถอยให้นิดนึง